สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องคนเลี้ยงวัวควาย ช่วงระยะนี้เห็นโพสต์ แล้วใจหายนะครับโพสต์แล้วใจหาย โพสต์อะไรครับ โพสต์ว่าคนเฒ่าเลี้ยงไม่ไหว นะฮะโพสต์ว่าคนเฒ่าเลี้ยงไม่ไหว พี่น้องครับ ก่อนที่คิดจะลงมือ ก่อนที่คิดจะลงมือเลี้ยงวัวควาย ผมไม่อยากให้พี่น้อง ไปทรมานคนแก่ที่บ้าน นะฮะบางคนบางท่านบอกว่าพ่อแม่ยังแข็งแรงอยู่อันนั้นไม่ว่ากัน แต่สำหรับพี่น้องที่พ่อแม่ไม่แข็งแรง หรือบางคนให้ปู่ย่าตายายเลี้ยง ซึ่งท่าน ชราภาพมากแล้ว แต่ใจท่านนะท่านไม่รู้ว่าท่านนะร่างกาย เป็นอย่างไรนะครับ บางคนนะแข็งแรงดูอย่างเงี้ยแข็งแรงตลอด แต่พอล้มปุ๊บ พอป่วยไข้ปุ๊บ มีปัญหาทันที เป็นโดมิโนเลย คือจากป่วยเล็กๆน้อยๆ ขอให้ได้แค่นอนสม ทีนี้จะลุกยากสำหรับสำหรับคนแก่ ซึ่ง เราก็เป็นที่ทราบกันนะครับ ว่าร่างกายคนแก่ก็ไม่เหมือนคนหนุ่มอยู่แล้วล่ะ ก็จะมีโรคบ้าง จะมีความเสื่อมโทรมของร่างกาย เพราะฉะนั้น พี่น้องที่คิดอยากจะเลี้ยงสัตว์ ถ้า เป็นไปได้แล้วนะครับ ให้จ้างคนเลี้ยงจะดีกว่า ให้คนเฒ่าให้ ให้คนเฒ่าที่บ้านเป็นผู้เป็นที่ปรึกษา เป็นคนคอยดูแลให้อย่างนั้นจะดีกว่า อย่าไป หวังพึ่งคนเฒ่าคนแก่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นด้วยครับ เพราะว่าอย่างที่ว่านะครับ อย่างที่ผมพูดคือคนเฒ่าคนแก่ท่านกรากกรำมาเยอะ อายุบางคนก็หกเจ็ดสิบแต่บางคนไม่รู้หรอกครับว่าตัวเองอ่ะ ก็คิดว่าร่างกายยังแข็งแรงยังแข็งแรงยังไปไปไหนมาไหนได้ยังเดินได้ยังเลี้ยงวัวควายได้ แต่จริงๆแล้วลึกๆภายในมันอ่อนแอ เนื่องเนื่องจากใช้งานมาเยอะมากนะใช้งานมาเยอะมาก แล้วทีนี้พอพอล้มป่วย จะประสบประสมมาก ก็จะทำให้ งานของเราเสียหายนะฮะงานที่เราคาดหวังไว้ บางคนก็หวังว่าอยากจะมีอาชีพ เสริมเป็นวัวควายก็ซื้อไปให้คนเฒ่าคนแก่เลี้ยง ในที่สุดก็ไม่ไหว พอไม่ไหวก็มาขายมาโพสต์ขายขาดทุน นะครับโพสต์ขายขาดทุน คำว่า ขายด่วนคนเฒ่าเลี้ยงไม่ไหวเนี่ย ไม่มีกำไรหรอกครับพี่น้องขาดทุนทั้งขึ้นทั้งลงเลย ผมรับประกันได้ ก่อนที่พี่น้องคิดจะทำอะไรนะครับ วางแผนให้ดีๆ มันจำเป็นจะต้องมีแรงงานการทำปศุสัตว์การเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่อาชีพเผื่อเลือก เป็นอาชีพที่ว่าต้องทำกันจริงๆจังๆถึงจะได้ถึงจะมี นะไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วปล่อยๆทิ้งๆขว้างๆเดี๋ยวมันก็เกิดลูก เดี๋ยวมันก็มีลูกตามสมัยโบราณโบราณว่า ไม่จริงนะครับ นะฮะบางทีสามปีไม่มีลูกสักตัวก็มี มาร่างกายมันไม่สมบูรณ์มาเลี้ยงปล่อยทิ้งปล่อยขว้างผมผอมอดอดอยากอยากเป็นพยงพยาธิดูแลไม่เป็นรังแต่จะเสียเงินเพิ่ม รังแต่จะขาดทุนถ้าโอเคโชคดีมีชีวิตรอดพอได้ขายก็ขาดทุน อ่าแต่บางคนไม่โชคดีขนาดนั้นก็คือ ล้มหายตายจากในระหว่างทาง เยอะแยะมากมายนะครับมีแต่หลายคนนะครับอาชีพเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพที่ผมเองสนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรทำผมเป็นคนตัวตั้งตัวตีคนหนึ่งเลยแหละครับถ้าหนึ่งในยูทูบเบอร์ที่สนับสนุนการเลี้ยงสัตว์ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น สนับสนุนให้พี่น้อง เลี้ยง วัวเลี้ยงควายเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงกันสารพัดเลี้ยง แต่นะครับผม ต้องขอออกตัวก่อนนะครับผมสนับสนุนจริงอยู่แต่ผมสนับสนุนเฉพาะ คนที่พร้อมเท่านั้น นะฮะคนที่พร้อมเท่านั้นอย่างเช่นผมเนี่ยครับผมเอง ขอตัวนะครับร่างกายผมทุพพลภาพนะฮะร่างกายผมทุพพลภาพ ผมทำงานไม่ไหวแต่ผมก็มีเจ้าชาญมาช่วยนะมีชาญมาช่วยเลี้ยงนะครับมารับจ้างเลี้ยง อันนี้คือผมก็ทำได้ นะถึงแม้ว่าณวันหนึ่งไม่มีชาญก็ยังต้องมีคนอื่นเราจะต้องหาจ้างคนอื่นมาเลี้ยงอยู่ดีเพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่า อย่าเลี้ยงแบบไปหวังพึ่งคนเฒ่าที่บ้านอย่างเดียว เราจะต้องดูแลท่านให้อายุยืนยืนนะครับให้ท่านกินอิ่มๆนอนสบายสบายให้ดูแลเรื่องยารักษาโรคดูแลเรื่อง สุขภาพท่านให้ดีเพื่อท่านจะได้อยู่กับเราเป็นร่มโพล่มไทร พี่น้องทราบไหมครับว่า คนที่มีพ่อแม่ดูแลอยู่ ดีกว่าไปทำบุญที่วัดหลายร้อยหลายพันเท่า พระอรหันต์ที่บ้านอืมดีกว่า นะครับดีกว่าแต่ว่าไม่ได้พูดว่าไม่ให้ไปทำบุญนะทำบุญก็ส่วนทำบุญแต่พูดถึงว่าถ้าท่านพี่น้องมีพ่อแม่อยู่ที่บ้านดูแลให้ท่านดูแลท่านให้เหมือนกับพระองค์หนึ่ง แล้วพี่น้องจะได้รับอานิสงส์ที่คุ้มค่ามหาศาลกว่านะครับคุ้มค่ามหาศาลเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องมีพ่อมีแม่แล้วหน้าที่ที่จะต้องดูแลเราจะต้องดูแลสุขภาพท่านให้แข็งแรงไม่ใช่ว่า ซื้อวัวซื้อควายไปให้ท่านเลี้ยงจนท่านป่วยไข้เจ็บป่วยแต่ก็ไม่กล้าบอกลูกด้วยความสงสารลูกอยากจะเลี้ยงให้ลูกในที่สุดป่วยหนักไปไม่รอดต้องมาบอกขายวัวขายควายยกฝูง หลายคนหลายเจ้าเห็นมาเยอะแล้วนะครับพี่น้อง เตือนกันไว้ก่อนนะครับนำมาบอกไว้ก่อนในฐานะผมเองมีประสบการณ์เรื่องนี้เดินทาง ทั่วประเทศนะครับทุกเดือนผมจะต้องเดินทางออกต่างจังหวัดการเดินทางของผมจะต้องไปพบเจอกับสิ่งที่ ดีบ้างไม่ดีบ้างผมก็จะนำมาบอกบอกมาเล่าให้พี่น้องฟังทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ถ้าคิดว่าจะซื้อวัวซื้อควาย ไปให้พ่อแม่ที่บ้านเลี้ยง เอาแต่ พอไหวนะครับเอาแต่กำลังอย่าไปฝืนท่าน ให้ท่านเลี้ยงเพื่อเป็น ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงพอให้ท่านได้พอออกกำลังกายอย่าซื้อไปทิ้งสิบตัวอย่าซื้อไปทิ้งยี่สิบตัว ตัวเดียวสองตัวก็พอแล้วพอให้ท่านได้เดินจูง นะครับถึงว่าพอท่านเลี้ยงไม่ไหวมีลูกมีหลานเราก็ซื้อฟางซื้ออาหารให้เขากินเขาก็ยังอยู่ได้ นะครับพี่น้อง ฝากไว้ฝากเตือนไว้นะครับด้วยความหวังดีจากซันดาฟาร์มครับสวัสดีครับ